ต่อนนี้ไปต่อทุกคนฟังคำแนะนำในการเจริลยพิกรรมฐานเป็นนั้นว่ากรสินสิบรองผ่านไปแล้ววันนี้คิดว่าจะสอนอารูปแต่ก็บังเอิญเป็นวันศาส์แ้่ขืนสอนอารูป๋อวคนที่นั่งขนาไม่มีรูปหมดเห็นไหมไอ้โยมนน้อย ก็ยังไม่สอนรูปประชาชนก่อนมือลงจะไม่ต้องเวลาฟังใช้เวลานานวันนี้ก็ขอสอนกรรมาฐานที่รวมไปพิเศษการเจริญกรรมาฐานของบรนดาท่านพุทธบริษัทจริงๆแล้วพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์ไปในิพานแต่ว่าผลการปฏิบัติจริงๆ ถ้าบาังเอิญเราปณิพานไม่ได้ได้ล้วก็พ้นทุกเล็กคือไปสวรรค์ได้ถ้ามีกำลังใจทรงชายก็สามารถไปพรทมมโลกได้ถ้ามีจิตสะอาดถึงที่สุดก็สามารถปฏิพาน์ได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติกรรมฐานถึงแม้ว่ายังไม่ตายถ้าจิตยังต่ำเข้าถึงอุปจารสมาธิ มีความเป็นอยู่เป็นมนุษย์ก็มีอารมณ์สงบลาบสการะก็มากเพราะลาบสการะที่จะเกิดที่เกิดจากความไม่วุ่นวายของจิตถ้าจิตมีความวุ่นวายมากลาบก็กลัวลาบมาไม่ได้จิตมีความวุ่นวายน้อยลาบก็เกิดมากขึ้นถ้าจิตสงบมากลาบก็มากขึ้น ถ้าจิตไม่มีกิเลสเลยลาบมากหนะักก็ดูตัวอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระพุทธจเจ้าสตัยกิเลสเป็นสมุทเทหารเป็นพระอรหันต์องค์แรกของโลกเขาถือว่าเป็นจอมพระอรหันต์แต่ความจริงพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์มีทรัพย์สมบัติมากแต่ว่าตอนที่ออกมาหาพิเทศสกรมไม่มีอะไรเลย มีม้ามาตัวหนึ่งกับมีน,น,นายฉนนะคนหนึ่งน้าที่สุดม้าก็ตายแต่ชนนาก็กลับพระพุทธเจ้าก็ทรงมีผ้านุ่งหนึ่งชุดผ้าห่มหนึ่งชุดแต่ต่อมาเมื่อเป็นล้อธิเสมานันโพธิญาณแล้วอันดับแรกพระเจ้าพิเบสายก็ถวายพระเวรวันมหาวิหารรายคานับจำนวนหลายสิบโก นี่เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้าบทกีเล็กแล้วต่อไปเขาถวายวิหารแต่หลังแตหลังหลังเป็นราคาไปสิสิบโกดโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารเขางนาวิสาขาผ้าพื้นหนึ่งมีเพื่อนสาวก็บอกว่ามีผ้าอยู่พื้นหนึ่งราคาสองแสนก็หาไปนะอยากจะปูในวิหารนั้นนวิสาขาก็บอกว่าไปปูดได้ ถ้าผ้าพื้นไหนมันราคาตํ่ำกว่าพื้นนี้ให้เอาขึ้นมาแล้วก็บทับไปตัวแทนเป็นนั้นว่าเพื่อนหญิงคนนั้นมีผ้าราคาสองแสนตำลึงกับหาวนะเท่าหนึ่งตำลึงหาที่ปูไม่ได้ว่าผ้าปูแต่ละผืนเขาแพงกว่าผ้าที่เธอมีอยู่นี่ก็รวมความว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับพระเจ้าก็เพราะอายพระเจ้าหมิเลย กานถ้าความวุ่นวายของจิตน้อยลาบก็เกิดมากเมื่อคนที่ปฏิบัติกรรมฐา,านก็ต้องตัดความวุ่นวายของจิตค่อยๆตัดเล็กอันดับแรกก็พยายามตัดโลภะความโลภด้วยการให้ทานแต่แรกจริงๆเริ่มต้นในการจริยกรรมฐา,านก่อนที่ทำอะไรทั้งหมด ทีพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในอุทุมบริกาสูตรเป็นพื้นฐานขง้งวิชาสามอันดับแรกพุทธเจ้าประกอนจะภาวนาและพิจารณาทั้งหมดให้แผ่เมตตาไ่แต่ใยไปในจักรวาลทั้งปวงก่อนคําว่าเมตตาคือความรักไม่ใช่แผ่ได้ใจนึกตามแบบปฏิบัติอันนี้ไม่ถูกมันต้องเป็นไปได้วยความจริงใจ เราคิดว่าชีวิตของเราเกิดมาแล้วก็ตายความสุขของเราจะมีเกิดขึ้นได้อย่างยิ่งก็คือความเป็นมิตรฉะนั้นเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกดีเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะไม่มีเวรมีภัยกับใครเราจะเป็นที่รักของคนทุกคนและสัตว์ทุกตัวคิดอย่างนี้คิดด้วยความจริงใจ ตั้งใจทําอย่างนั้นจริงๆแล้วใหม่ๆมันจะลืมบ้างไม่ลืมบ้างก็เป็นของธรรมดาแล้วก็บริการในสังุณาความสงสารเราจะมีความสงสารคนและสัตว์ทั้งโลกถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขตามกำลังของเราและบริการในสามมุตตามีจิตอ่อนโยน เราจะไม่ชาทีสยาไขคเมื่อใครได้ดีพรอยินดีด้วยแล้วก็ที่สี่อเบะขาวางเฉยเราคิดอยากจะช่วยทุกคนในโลกทุกสัตว์ในโลกให้มีความสุขแต่ว่าในเมื่อเขามีความทุกโอกาสที่ช่วยเขาเรามันมีเราก็วางเฉยก่อนนี่แปลว่าเบื้องแรกเรองการจเริงการมฐานทนทุกคนต้องมีอ,งอารมณ์ทรงพรมีหารสี จึงจะเป็นนักกรรมาฐานที่แท้จริงผ้าจิตของทุกคนทรงพรมิหารสีได้สิงก็ทรงตัวสมาธิก็ทรงตัวปัญญาก็ผ่องใสวิปสัสนาญาณก็ดีจะรงความว่าพรมิหารสีนีต้องมีอยู่ในกำลังใจเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เจริญกรรมาฐานไม่ใช่เฉพาะเวลาเจริญกรรมาฐาน คือในขณะใดาที่เราตื่นอยู่อารมณ์เราต้องทรงตามนี้และปฏิบัติตามนี้ใหม่ๆม,มันก็จะพลาดไปบ้างอะไรบ้างก็เป็นของธรรมดาอยู่ในเกณฑ์ฝึกเพราะเราต้องฝึกถ้าเราสามารถจิตทรงพระมิหารสีได้แน่นอนเรื่องศีลไม่ต้องไปถามว่ามีกี่สิขาบทไม่ขาดทุกไม่ขาดทุกสิขาบทไม่บกพร่อง เรื่องสมาธิที่ปฏิบัติขึ้นชื่อว่าการปฏิบัติสมาธิจะทรงฌาไล้ตลอดวันกําลังวิปัสสนาญาณจะแจ่มใสสามารถตกิเลสได้แบบรวดเร็วอันนี้ก็พูดกั็ตามแบบต่อไปก็มาพิจารณาเรื่องศีลศีลทั้งหมดทุกที่ขาบทจะทรงอยู่ได้เพราะเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ทุกข้อถ้าเรามีความรักจะมีความสงสารสินทุกข้อไม่ขาดในเมื่อเรารักเราสงสารเราก็ทําร้ายเขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้สิ้ข้อที่หนึ่งสิ้ข้อที่สองในเมื่อเรารักเราสงสารก็ขโมยเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้สิ้ข้อที่สามการแย่งความรักถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็แย่งความรักเขาไม่ได้ ินข้อที่สีมุสาว่าถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็โกหกไม่ได้ชิ้ข้อที่5การดื่มสุราเมีัยเป็นของเลวถ้าเรารักตัวเรารักคนที่บ้านแล้วก็ไม่สามารถจะดื่มสุราเมไรัยได้เพราะการดื่มสุราเมีไรมันเลวเราไม่เลวคนเดียวคนที่บ้านเลวไปด้วยวงตระกูลเลวไปด้วยก็หมความอันตับที่สองต้องเป็นผู้มีศินบริสุทธิ ลำรับสินบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะเวลาเจริญกรรมฐานก็หมายความเวลาใดที่ยังตื่นอยู่เวลานั้นสินต้องบริสุทธิ์นี่นักจเจริญกรรมฐานอย่างแท้แล้วก็เวลาต่อไปตอนนี้อาจจะเฉพาะเวลาในการต่อไปจริงๆเวลาที่เริ่มภาวนาได้พิจารณาตอนนั้นทุกคนต้องระงรับนิวนรห้าประการนิวนรณ์ห้าประการนี้เราตัดไม่ขาด จะตัดขาดได้สองข้อต่อเมื่อเป็นพระอนาคามีจะตัดขาดทั้งหมดได้เสมอเป็นพระอรตะผลอันนี้เราตัดในขาดในช่วงนี้เราพยายามระง,งับนิวอ์เป็นคราวๆนิวรันภาตรายการคาว่าอีวร์แปลว่ากิเลสยาที่ทําปัญญาให้ถอยหลังตอนนี้ทุกคนเราต้องทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่าเราปฏิบัติกรรมฐานเราปฏิบัติเพื่อทําลายกิเลส แต่ว่านิวรณ์ห้าประการมันเป็นกิเลสหยาบหยาบที่สุดและเป็นกิเลสชั้นเลวที่สุดพระพธเจ้าบอกว่ามันเป็นกิเลสหยาบที่ทําบัญญาให้ถอยหลังนี่นก็หมายความว่าข้ะใดท,ที่มีนิวรณ์กวนใจไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่งเวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญาก็คือคนงโง่ นิวันห้ารายการมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งกรมฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศสองความไม่พอใจสความง่วงสี่จิตฟุ้งซ้านเกินไปหสงสัยในผลของการปฏิบัติการปฏิบัติเ้ามีหลักสูตรเ้ามีระเบียบรู้จักผล แต่เราไปจิตหยาบเกินไปเราเข้าใจมาถึงสงสัยผลการปฏิบัติมันก็เป็นิีบอลตัวที่ห้าื่อก็เลยเป็นคนไร้ผลอาการทั้งอย่างนี้จะต้องยับยั้งในขณะที่เราต้องการใช้สมาธิขณะใดที่เราจะใช้สมาธิขณะนั้นต้องยับยั้งอาการห้าอย่างอย่าให,ให้ปรากฏขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมโนยิทธิก็ดีคือหลักสูตรวิชาสามและปิญญายก็ตาม ถ้าปฏิบัติแล้วต้องระวังนิวรณ์ตัวสุดท้ายคือตัวสงสัยอย่างการเห็นภาพเราจะเป็นได้ก็เห็นทางตานี่มันไม่ได้มนุษย์จะเห็นทางตาไม่ได้เห็นเทวดาเห็นเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหม,มเห็นทางตาไม่ได้เพราะเราไม่มีตาทิพย์ผู้ที่มีตาทิพย์ก็คือเทวดานางฟ้าหรือพรหมพระร่างกายท่านไปทิพย์ตาท่านก็ไปทิพย์ อย่างเราเราเขาจะมีได้แค่ทิพยจักุยานคําว่าทิพยจักุยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพยนั่นก็หมายความว่าเราฝึกให้ใจเป็นทิพยากนั้นขอบันดาท่าพุู้บริษัทผู้จะฝึกวันนี้ต้องเข้าใจตามนี้นะก็เป็นว่าทบทวนกันใหม่การเริ่มต้นของการเจริญกรรมฐานมีอะไรบ้างคือหนึ่งต้องมีพรหมีหารสี และก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวลานี้นะไม,ไม่จำเป็นแต่ถ้าสมมติหารสี่จำเป็นต้องมีตั้งแต่ลืมตามันจะกว่าจะหลับรายการที่สองต้องเป็นคนมีสินบริสุทธิ์ฝุดฟองตลอดเวลาตั้งแต่ลืมตาจะกว่าจะหลับเปกันรายการที่สามเราจะระงับยีวรเป็นคราวๆอันนี้เป็นไปเวลาเวลา ระงับตลอดไม่ได้เพราะยังไม่เป็นอนาคามีอนาคามีก็ได้แค่สองข้อตนเราจะระงับเฉพาะเวลาที่เราต้องการจิตไปสมาธิเมื่อจิตไปสมาธิแล้วปัญญาก็เกิดปัญญาจริงๆมันมีอยู่แล้วจะเป็นปัญญาขั้นอ่อนปัญญาที่เกิดจากสมาธิเป็นปัญญาตะกิเลสก็มีแต่ที่ตั้งอยู่ที่นี่ก็มีนักปฏิบัติรุ่นเก่าแกร่รุ่นกึกก็ไปเยอะ ที่มีความเข้าใจแล้วขอพูดปัญญาตัวนี้นิดหนึ่งปัญญาตัวที่สูงสุดถ้าเราอ่านตามแบบก็จะมีความรู้สึกมันมากมายลืยเกินแบบนั้นก็เขียนอย่างนั้นแบบนี้ก็เขียนนี่แต่นนั้นที่สุดเขาเขียนทั้งหมดลงอัดอันเดียวกันคือก็ว่าึงถึงขันห้าว่าึงร่างกายแต่นี้ถ้าเรามีปัญญาประเภทที่เรียกว่า ไม่มีเวลามากเราต้องการเข้าถึงจุดความเป็นพระอาเดียเจ้าเร็วเราจะทำยังไงเข้าขืนไปว่าตามแบบแล้วก็เสร็จไม่จบนึกไปนึกมาไม่ทันนึงครึ่งก็หลับไปแล้วแบบมันยาวก็ต้องถือตามหลักคำพุทพเจ้าถ้าเอาจะยาวจะยาวเพ่าหน่อยใชวิปัสสนาญาณในตอนนี้ไม่ใช่สมถานะ ก็นึกถึงคำที่พระท่านปัญสกุลตายเวลาพระปัญสกุลนั่นคือเป็นวิปัสสนาญาณแต่ว่าดีไม่ดีทั้งพระทั้งคนฟังมันไม่รู้เรื่องเป็นวิปัสสนาญาณขอา้อแรกจะบอกว่าอดิจาวาสังขาราซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเราก็นั่งคิดที่ศัพทนี้ว่ร่างกายของเราก็ดี ร่างกายคนอื่นก็ดีร่างกายเขาใส่ก็ดีมีสภาพไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นจากเด็กเล็กเริ่มเป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่แล้วเป็นนมเป็นสาวจากนมสาวไปไวัยกลางคนจากวัยคนเป็นคนแก่จากคนแก่เป็นคนตายก็มีอาการป่วยไข้ไม่สมบายเสมอตอประกอบกิจการงานเต็มด้วยความทุกข์ร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ต่อไปก็อ,อุป,ปาวธวยธรรมีโน ถ้าบเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปค่อยๆคลายจะไปหาความแก่ว่าน้อยๆน่อยๆน่อยๆหลายๆวันก็แก่มากขึ้นอุปัชิตวานีรุชันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในที่สุดร่างกายทั้งหมดท,ที่เกิดมาในโรกนี้มันก็ตายเหมือนกันหมดต่อมาข้อประทายจะบอกเตีสังบูปสโมสุโข <Quantum of zzo> การเข้าไปสงบกายนั่นเที่บมีความสุข คำว่าสงบกายก็หมายความวาต่อไปจากชาตินี้ร่างกายอย่างนี้ไม่มีกับเราอีกแล้วเราก็ต้องไม่มีร่างกายอย่างเทวดาอย่างนางฟ้าอย่างพรมเราต้องการที่จุดต้องการคือนิพพานอันนี้ยาวหน่อยถ้าปัญญาดีกว่านั้นนี่พูดกันทั้งด้านปัญญานะตัวปัญญาถ้าปัญญาดีกว่านั้นเอาให้ย่อกว่านี้มาเป็นสั้นๆเข้า ตามที่พระท่านปัญสกุลเป็นตามพระบาลีว่าจิรังวตยังกายโยเอาแค่นี้ก็แล้วกันบาลีไม่ต้องว่ามากซึ่งท่านแปลว่าร่างกายโอหนอร่างกายนี้อีกไม่นานนักก็มีวิญญ,ญาณไปปราดแล้วสมัยความอีกไม่นานวิญ,ญญาณจิตใจก็ไปจากร่างกายนี้แล้วในเมื่อมันตายก็เป็นวัตถุที่ชาวบ้านเขาทอดทิ้งคนตายไม่มีใครเขาอยากได้ เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าที่พระเจ้ากล่าวยจริงไม่จริงถ้าคิดอย่างนี้เสมอๆในสุขจิตจะสงบจากร่างกายไม่เห็นประโยชน์ของร่างกายแต่ว่าใยางนี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่เราก็ประครับประคองมันตามหน้าที่มันหิวก็ให้มันกินมันหนาวหาของอุ่นมาให้มาร้อนหาของเย็นมาให้แต่ว่าถ้ามันตายเมื่อไรนั่นดี เราจะไปสู่ที่สถานที่เรามีความสุขยิ่งกว่านี้และสุดตลอดการนี่วิปัสสนาญาณแต่นี่วิธีปฏิบัติเป็นนั้นว่าการเตรียมการเบื้องต้นมีพรมิหารสี่ก็ดีมีสิงก็ดีมีสมาธิก็ดีมีปัญญายก็ดีถ้าเป็นอารมณ์อย่างอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรมิหารสี่ก็ได้บ้างลืมบ้าง เลอมั่งไม่เผลอมั่งเพลอน้อยก็ไม่เผลสิีงก็ทรงตัวมั่งเผลอมั่งทรงตัวมั่งเผลอมั่งสมาธิก็ได้บ้างเหลวไหลบ้างเลือนไปบ้างปัญญาก็คิดได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างนี้ต่านถือว่าทุกอย่างอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิแต่ความจริงทุกคนถ้ามีจิตขั้นอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิถ้าเวลาจะตายจริงๆ ถ้าจิตใจที่เป็นอารมณ์สมาธิทรงอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสติมีความสำคัญคือพุทธานุสติก็น,นึกถึงพระพุทธเจ้าเพียงแค่นี้ถ้าปรากฏภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นแค่นี้ทุกคนไปสวรรค์หมดนี่กาลังวิจารเจรญสมาธิอย่างเบาถ้าทุกคนมีกําลังสมาธิขั้นอุปจารสมาธิ คือว่ามีปีติมีความอิ่มใจพอใจในการเจริญสมาธิหรือปัณนายานถึงแม้ว่าจะทรงพรมิหารสี่ก็ทรงพรมิหารสี่ได้ความเต็มใจไม่ใช่จำใจอย่างข้อแรกการจะทรงสินก็ทรงสินได้ความเต็มใจการเจริญสมาธิก็ทรงสมาธิได้ความเต็มใจแต่ว่ากําลังใจยังไม่ถึงฐานสมบัติยังมีความทุ่มชืน อย่างนี้ถ้าเวลาตายจากคนท่านบอกว่าให้เลือกสวรรค์ได้ตามชอบใจสวรรค์หกชั้นนี่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เลือกได้ตามชอบใจไปสวรรค์กัแน่ถ้ากาลังใจแน่วแน่กว่านั้นมีจิตทรงตัวเป็นฌานตายจากความเป็นคนก็ไปพรหมโลกตอนนี้ถ้าเราฝึกวิปัสสนาญาณวาิจาวสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหน้อยก็ดี หรือว่าจีรังวิญญาณกายโยคื่ร่างกายนี้ไม่ท้าวิญญาณก็ไปแล้วเป็นเป็นาเป็นภา,าระเป็นของที่จะบ้านเขาทิ้งเหมือนกับท่อนไม้ที่ไรประโยชน์ร่างกายไม่ประโยชน์เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกถ้าบังเอิญเวลาใกล้จะตายทุกขเวทนามันมากจิตใจมาน้อมถึงตรงนี้ว่าร่างกายนี้ไม่เต็มไมได้ความทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเพียงแค่นี้ แล้วตายเวลานั้นไปนิพพานทันทีมีว่ากันถึงอดีตนนสงให้ฟังเพราะวันนี้เป็นวันพิเศษถ้าทุกวันสอนกสิ่งแล้ววันนี้คิดว่าจะสอนอารูปัานก็เห็นว่าไม่เหมาะกับบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทส่วนใหญ่แต่นี้ต่อไปก็มาพูดกันถึงกายมโนยิทธิเพราะเวลามันมากคําว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจอันนี้ก็ขอบอกบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททราบ ว่ามาโนยิทธิเขาปฏิบัติกันยังไงมาจากไหนคําว่ามาโนยิทธิจริงๆมาจากกรรมฐานสามกองมโนยิทธิแปลว่ามีานิทางใจเนี่ยเป็นหลักสูตรวิชาสามรวมอวิญญาหกเป็นกรรมฐานสามกองกองที่หนึ่งเรียกว่านาปานสติคือรู้ลมหายใจเขาออกในกรรมฐานสี่สิบ กองที่สองเป็นพุทธานุสติคือว่าขณะที่รูร้ลมหายใจเขาออกครูจะแนะดังให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งนี่การนึกถึงพระพุทธรูปก็ดีการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นพุทธานุสติในกรรมาฐานสี่สิบอนี้การนึกถึงพระพุทธรูปเราต้องนึกถึงสีภ้าบังเอิญพระพุทธรูปองค์นั้นสีทองเป็นสีเหลือง เรามีความรู้สึกว่าพระองค์นี้มีสีเหลืองเวลานั้นเป็นกสินเป็นปิตากะกรสินถ้าพระพุทธรูปสีขาวเป็นโอทาเกระสินสีเป็นกสินองค์เป็นพุทธรูปถ้านึกถึงองค์ท่านเป็นพุทธาตินึกถึงสีเป็นกสินถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้วใสเป็นอาโลกสินตอนนี้ก็มีหลายคนนี่ก็ถามว่าวโนยิธิมาจากไหนบอกเขาด้วยนะ บอกให้ก็ทราบว่ามาจากกรรมาฐานสามสกองในกรรมาฐาน40สบร่วมกันคือหนึ่งอานาปานุสติคือลมให้ใจเข้าออกสองพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าสามกสินนึกถึงสีของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเวลาจเจริญจริงๆก็ใช้กำลังขั้นต้นแค่อุปจาระสมาธิ แต่ว่าพอจิตเข้มแข็งก็ใช้กําลังเข้าถึงฌานสี่เอาวิธีปฏิบัติดีกว่าวิธีปฏิบัติอันดับแรกคำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมไม่ใจเข้าออกเ,อเวลาให้ใจเข้าก็นึกตามวานะมะเวลาให้ใจออกม็นึกตามปะทะคำบรา,ามิสี่คำคณมะปะทะใครก็ถามว่านะมาะปะทะมาจากไหน ก็ตอบว่าเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิบธาภาวนาวนามาะพทะก็รวมเป็นกรรมฐานสีก่กองร่วมกันคือหนึ่งรู้ลมหายใจเขาออกอวานาปาสติสองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพุทธ,ธานสติสามนึกถึงนึกถึงสีของพระพุทธรูปเป็นเป็นกสินแล้วก็สี่ภาวนาวณามาะทะเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิบดินน้ำลมไฟ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนาาแนวพระทะนี่ครูจะให้ภาวนาเพียงแค่สิบนาทีเพราะหลังจากสิบนาทีไปแล้วครูก็จะเข้าไปแนะนําแต่ถ้อว่าขณะที่ท่านภาวนาสิบนาทีนี้อย่านึกว่าเวลาเล็กน้อยมันไม่จช่เล็กน้อยเลยมันมากในช่วงสิบนาทีนี้อาจจะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก อาจจะคิดนัอนคิดนั่นคิดนี่ลืมภาวนาไปบ้างก็ได้แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอารมณ์ใจที่เราคบนิวรณ์มานานไอ้ตัวคิดนอกเรื่องาราวๆนั้นเป็นนิวรณ์พอเรารู้สึกตัวก็เริ่มจับอารมณ์ใหม่รู้ลมหายใจเข้าจะออกภาวนาตามหลังจากนั้นเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงหรือคนก็นั่งคนาให้ทราบว่าคนนั้นจะเข้าไปแนะนํา ตอนนั้นเขาญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาทันทีแล,แล้วก็เลิกสนใจมหาไม่ใจเขาออกเขาจะแนะนำด้านธรรมะแลน,นการตักกิเลสให้น้อมใจไปตามเสียงตั้งใจฟังตามเสียงเขาพูดน้อมใจไปตามขณะที่ฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตจะค่อยๆว่างจากกิเลสชั่วคราวเขาเห็นว่าจิตว่างมากแล้วจะจิตที่เราก็มามีความเป็นทิพย์ไม่ได้เพราะกิเลสมันหุ้มหอ่อ เมื่อจิตห่างจากกิเลสจิตก็มีสภาพใสความเป็นทิพย์ก็เกิดเนองคำเป็นทิพย์ขอพูดนิดหน่อยคําว่าทิพย์กุยญานนี่ไม่ใช่แปลลูกตาเป็นทิพย์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจใค่ายตาทิพย์คือใจเป็นทิพย์นั่นเองในงใจเป็นทิพย์ที่บรรดาญาโยงพุทธบริษัทได้เห่นได้ไม่เสมอกันไม่ใช่น้าไม่ใช่ครูแบ่งให้น้อยไม่ใช่อย่างนั้นเป็นว่ากําลังใจสะอาดไม่เท่ากัน ถ้าท่านผู้ใดใจสะอาดมากท่านบนนั้นจะมีจิตจะสะอาดมากแล้วก็มีความรู้สึกทางจิตด้วยจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสด้วยจะจะชัดเจนมากแล้วถ้าใจสะอาดปลางกลางจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพไม่ชัดนักถ้าสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตไม่เห็นภาพแต่ทั้งนี้คอยเชื่ออารมณ์แรก อารมณ์ความรู้สึกแรกเป็นทิพมันถูกต้องเสมอให้ช่วยอารมณ์นี้ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นความความเห็นยังยังไม่มีในเมื่อครูพูดสอนก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดยอยู่้ันหน้าบางเขาถามถึงความรู้สึกถ้าท่านที่ได้อย่างอ่อนมากมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพท่านที่ได้อย่างกลางมีความรู้สึกเห็นภาพไม่ชัดจิดเห็นไม่จะตาเห็นนะ ท่านทีได้อย่างเข้มข้นสะอาดมากมีความรู้สึกเขา้าจิตภาพชัดเจนแจ่มใสามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ตอบตามความรู้สึกจะไม่ผิดแต่อย่าสงสัยแล้วก็ถามว่าท่านคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกถามว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นเขาจะแนะนําให้ท่านไปพระจุลามุานีเจดียสถาน เชื่องตั้งอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นที่นวัสกายของเทวดาและพรหมหลังจากนั้นที่มีใจเข้มแข็งพอเขาจึแนะนําให้ไปที่ทิฏิผ่านอรบันดาญ,ญาโยงพุทธบริษัท,ทุกท่านตอนนี้ไปขอทุกท่านหันหน้าไปทางพระพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน